เอาละครับสวัสดีทุกคนทุกท่านที่มาดูคลิปนี้กันด้วยอยู่กับผม Geno นะครับคลิปนี้ก็จะมาเล่น Jujutsu Shenanigans เล่นโทโดนะครับแบบชิวๆก็ไม่ลงคลิปนานเลยครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างครับก็ไปดูกันเลยโอเคเหมือนเขาเพิ่ม skill โทโดมาอีกหนึ่ง skill ใช่ไหมก็คลิปนี้จะมาเล่นชิวๆมั้ง เดี๋ยว หาคนเลยตรงแถวนี้แหละก็ไม่ได้ลงคลิปนานมากครับก็คลิปที่แล้วก็ เฮ้ย โอ้ย หลบโอ้ยไม่ทัน เปิดมาก็โดนเลย จะไปตีเขาแต่โดนเอง อ๋อ skill ใช้งี้ อ๋อหายนู่นไง เจ็บเจ็บ โอ้ยโอ้ยเจ็บเหมือนกันโอ้ย โอ้ย โอ้ ตัวอะไรเนี่ย ต่อยไม่โดน ไปไหนอีกอยู่นี่ โอ้ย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 ตกมาชั้นแรกเลย เอาตัวนี้ว่ะ อันนี้ไง อ๋ออ๋ออ๋อ ปุ๊บหนึ่ง บล็อกก็ได้เลยอ่ะ อ๋อ ไม่เล่นนานจัด เล่นกากด้วยปกติ อ๋อ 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 อ๋ออ๋ออ๋อ เอา เออ นี่ก่อน อุ้ยบล็อกไม่ทันอ๋อ โอเค เอา เลือดยังเหลือกระติ้งหนึ่งเอาคนนี้เลย ต้องใช้ skill นี้ยังไงวะให้มันแบบโดน ใช้ยากว่ะ เอ้ยเหมือน แบบตบมือเร็วขึ้นนะ ตายแล้วนี่หว่าลืมดู อ๋อ ต่อยนี่ ปุ๊บลบ โอ้ยตายตายตาย โอ้ตายว่ะ อ๋อโดนเฉย โอ้โห มั่วจัด มั่วจัด เป็นการสลับที่งงโอ้ย ชุดนอนเนี่ย เฮ้ยไอชุดนอนมาจากไหนเนี่ย ไปไกลๆเลย ปุ๊บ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 ตามจับได้สวย ปุ๊บปั๊บนี่1 2 3สวับนี่ โอ้ยบล็อกไม่ทัน โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวตามคนนี้ก่อน จะหนี จับเบียง เล่นแบบชาญฉลาด ไม่ได้ โดนแล้ว จับ เหวี่ยงไปตรงนี้ สวับ my god สวับ โดนลม จับ เวียง สวับ ไม่กลัว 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 อะไรทำไร ชึบโอ้โห เล่นด้วยพลัง200คิวโอ้ย เล่นด้วย200คิว เดี๋ยว ออเตอร์เฉย หลบได้ สวยตายหนึ่งเดี๋ยวไม่ได้เลือด โอ้ เกือบตาย โอ้ย บักแฟต เป็นไรเนี่ย FK บักแฟตอีกแล้ว ต่อยนี่ ตายยังตายแล้ว เดือดเดือดเดือดไม่เล่นนานเลย ตาย โอเคทุกคนขอจบคลิปแค่นี้แหละ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็ เล่นโทโดแบบชิวๆวงเล็บมั้ง มั้งด้วย ต้องมั้ง บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า พยายามลงคลิปบ่อยขึ้นแล้วมั้ง